มาดูกันต่อครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda รถสปอร์ตต้นแบบที่มีชื่อว่า SFA หนึ่งห้าศูนย์ ครับ นี่คือสปอร์ตต้นแบบที่ Honda ตั้งโชว์อย่างโดดเด่นที่งานมอเตอร์โชว์ของอินโดนีเซีย หลังจากที่รายการของเราได้มีการนำภาพมาลงให้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามากันอย่างมากมายว่า รถคันนี้จะมีโอกาสมาผลิตที่เมืองไทยหรือไม่อย่างไร ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่ารถคันนี้นะครับมีเสียงตอบรับเข้ามาอย่างมากมายท่วมท้น มันเป็นรถต้นแบบคันแรกของ Honda ที่มีเสียงตอบรับได้อย่างมากมายอย่างไม่น่าเชื่อครับ นี่คือสปอร์ตต้นแบบในลักษณะของสปอร์ตเปลือยหรือว่า Naked Sport ครับ มันมีลักษณะการดีไซน์ที่ถือว่าล้ำสมัยล้ำยุคเป็นอย่างยิ่ง ด้วยโครงสร้างตัวถังนะครับในแบบ สาม ชิ้น ด้านหน้านะครับเป็น trellis frame ท่อเหล็กกลมสานไขว้ไปมา ตรงกลางเป็นเฟรมอลูมิเนียมอลลอย และส่วน subframe ท้ายเป็นแบบท่อเหล็กกลมนะครับสามชิ้นต่อเชื่อมกัน ยึดเครื่องยนต์เอาไว้ และจุดเด่นที่หลายคนสอบถามเข้ามาอย่างมากมายก็คือเจ้า swing arm แขนเดี่ยวหรือ Pro Arm อันนี้นี่เองครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ Honda ได้เคยมีการบรรจุ swing arm แขนเดี่ยวหรือ Pro Arm ให้กับรุ่น เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี แต่ว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ Honda ไม่ได้มีการพัฒนา swing arm แขนเดี่ยวอย่างต่อเนื่อง และครั้งนี้เป็นการกลับมาสู่ต้นแบบที่หลายคนบอกว่ามันมีดีไซน์ที่สวยล้ำสมัยอย่างยิ่ง ไฟหน้าของ SFA คันนี้นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector สอง ดวงบนล่างนะครับให้ความสวยงามโดดเด่นที่แตกต่างจากไฟหน้าทั่วๆไป นี่คือลักษณะของการออกแบบที่ต้องถือว่าล้ำยุคล้ำสมัยเป็นอย่างมากในขณะนี้ Handlebar นะครับมีขนาดกว้างใหญ่ สามารถ control ได้อย่างง่ายดายคล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์กึ่งกึ่ง motard หรือกึ่งกึ่ง adventure เพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked รูปแบบใหม่ที่ Honda สร้างสรรค์ขึ้นมา สังเกตดูเจนนะครับว่า Honda นั้นได้มีการดีไซน์ท่อไอเสียออกทางด้านข้าง สอง รูนะครับนี่คือต้นแบบของการดีไซน์ ล่าสุดนะครับ Honda ได้มีการนำเจ้า SFA นั้นไปตั้งโชว์อย่างโดดเด่นที่งาน Osaka Motorcycle Show ที่ญี่ปุ่น ซึ่งงานนี้เป็นการชี้เห็นครับว่ารูปแบบดีไซน์ของ SFA นั้นได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากในอินโดนีเซีย และ Honda Motor ญี่ปุ่นก็ได้เห็นแล้วครับว่าดีไซน์แบบนี้น่าจะโดนใจคนทั่วโลก จึงได้มีการนำเจ้า SFA ไปตั้งโชว์อยู่ที่งาน Osaka Motorcycle Show และเชื่อว่าในอนาคตจากนี้ไปเราคงมีลุ้นกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่างแน่นอน โอกาสที่เราจะได้เห็นเจ้า SFA มาโผล่ที่เมืองไทยนั้น ถ้ามีกระแสข่าวเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งคุณผู้ชมทราบทันทีครับ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ